สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Resident Evil เจ็ด เหมือนเดิมนะครับ ยังมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ ดี แอล ซี Not a Hero นะครับ ซึ่งจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดไป ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดเรื่องประเด็นชื่อคริสเรดฟิลด์จากคลิปที่แล้วก่อนนะครับ ก็มีหลายคนนะครับมาคอมเมนต์ว่าตัวเกมเขาไม่ได้บอกว่าชื่อคริสเรดฟิลด์สักหน่อย ตรงนี้ผมขอแยกเป็น สอง ประเด็นนะครับ คือถ้าใครได้ติดตามคลิปเก่าๆของผมที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Redfield เนี่ย น่าจะเข้าใจได้เลยครับว่าผมไม่ได้หมายความว่าเจ้าเนี่ยคือคริสเรดฟิลด์อันนี้ผมไม่ย้อนความแล้วกันนะครับ ถ้าใครสงสัยให้ไปดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับ Redfield ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ส่วนชื่อคริสเรดฟิลด์ที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้ว อันนี้อ้างอิงมาจากข่าวหลุดที่หลุดออกมานะครับ เขาบอกว่าเราจะได้เล่นเป็นคริสเรดฟิลด์ซึ่งในคลิปผมก็ได้พูดไปแล้วว่าคริสเรดฟิลด์เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจริงตัวปลอมหรือว่าตัวอะไรนะครับ โอเคครับ มาถึงข่าวที่จะพูดในคลิปนี้ดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าข่าวที่ออกมาแต่ละวันเนี่ย ตอกย้ำความเป็นคริสเรดฟิลด์ออกมากๆเลยนะครับ อ้างอิงข่าวจาก Reddit และ bitback ดอท คอม นะครับ รูปแรกเป็นตัวอย่างไอคอนบางส่วนที่เราจะเจอภายในเกม โดยดูจากรูปแล้วก็คล้ายกับเครื่องแบบของ Redfield ที่มารับอีธานในตอนจบนะครับ รูปที่สองนะครับ เป็นโค้ดคำสั่งบางส่วนภายในเกม ซึ่งดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับ อย่างเช่นโค้ด Rescue Bravo Team ถ้าเป็น Bravo เนี่ยจะเป็นชื่อทีมในหน่วย Star ที่คริสสังกัดอยู่ในภาคแรก หรืออย่างโค้ด Lucas and Connection อันนี้ก็ชัดเลยครับ ลูคัสมีเบื้องหลังเบื้องลึกกับใครแน่นอน และสุดท้ายอีกโค้ดนะครับ Chris for Down ตอกย้ำมากๆเลยครับว่าเป็นคริสแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคริสตัวจริง ตัวปลอม โดนโคลนนิ่ง หรือโดนล้างสมองหรืออะไรกันแน่ และอันนี้จะเป็นเนื้อหาบางส่วนจากข่าวที่หลุดออกมานะครับ จากโค้ดและรูปภาพที่เราได้เห็นไปนั้น ได้เปิดเผยแล้วว่า ดี แอล ซี Not a Hero นี้ เราจะได้รับบทเป็น Redfield ผู้ซึ่งต้องไล่ล่าลูคัสหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคหลัก โดยเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ยาวมากนัก แต่จะมีลูกเล่นและพื้นที่ใหม่ๆให้เราได้เล่นกัน จากข้อมูลทั้งหมดนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ inbox กันเข้ามาให้กำลังใจและสนับสนุนกันนะครับ ก็หวังว่าช anel นี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆมีความสุขไปกับการเล่นเกมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามกันได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม